มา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 แมตช์ที่สองแมตช์ที่สองของวันนี้ จะอันดับเลยจะอันดับเลยมา สัตว์เอ้ยแม่งไม่ได้ลืมโหลดทรัพยากรไป อันนี้แหละมา
นับตั้งแต่วันนั้น นับตั้งแต่วันนั้นแล้วก็ไอ้ที่เขาอัดไลฟ์สดนะแล้วก็
เป็นนี้แหละครับ
ไปตัดลงแต่ก็คือ ให้มันผ่านไป คลิปนั้นอ่ะให้มันผ่านผ่านไปแล้วก็ค่อยมาเริ่มคลิปใหม่ แล้ว
โผล่ดิโผล่ดิ
เพื่อนไหนเพื่อนใคร
โผล่ดิ อะไรอะไรอะไร
แล้วเพื่อนหมีมันจะไปเห็นได้ยังไงเราไม่รู้จักชื่อช่อง
อะไรอะไร อะไร อะไรอะไร อะไรมา อุ้ยเหี้ย มามา เบิดไฟไป ดักไว้ เปิดควัน ดักไว้ เพราะว่ามันต้องมีตัวมาแน่นอนแถวนี้ ไง เชี่ย มีดว่ะ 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 มาเล่นมีดว่ะ มาเล่นมีดว่ะ เชี่ยโหดจังวะเปลี่ยนเปลี่ยนปืนเปลี่ยนปืน เปลี่ยนปืน เจอปืนบอกนี้เลย มา ตายซะ เด็กเปรต ไม่ใช่หมา เราอาจจะเงียบๆหน่อยนะครับเกมแม่งกดดัน
ก็หลังจากที่ที่วางสายวางสายเสร็จปั๊บน้องคือเรียนใช่ไหม น้องเสร็จปั๊บเขาถามแค่นาทีเดียว นาทีเดียว นาทีเดียวที่เสร็จแล้วคือน้องเรียนแค่ครั้งนะแต่เรียน มีหลักฐานบทเรียนสามสิบสามสิบนาที บทเรียนสามสิบนาที น้องคือน้องคือไม่ตัดนะน้องคือทำ เพราะว่าเพราะว่าตอนที่เขาจะตัดก็คือเขาบอกว่าว่าว่า
เฮ้ยเฮ้ยเก็บให้หมดนะเก็บให้หมดนะ หน้ามึง เออ
You lost that round, but it's not over yet. Ready up.
เซฟตี้แล้วกูไอ้สัส
เอาห้าตัวที่อะไรวะ
เว้ยเฮียกูนึกแม่งสมัยเฮียกูแม่งครับแม่ง
เฮ้ยอุ้ยเหี้ยไอ้สัตว์ เหี้ยนี่ แม่งโผล่มาเต็มเลย
ข้างข้างไอ้เฮียอยู่ข้างๆเลย ว้า วันนี้อูซี่กูแม่งโหดจริงวะ มึงได้อัดคลิปให้กายไหมล่ะ
หืม เออ เดี๋ยวกดอัดนะกดอัด ลืม เออแต่ไม่เป็นไรมันยังได้อยู่
ไอ้เฮียกูเล่าไปสิบเอ็ดคิวอะไรเฮีย
Defend the objective.
แบกไก่แบกไก่เฮีย
เรียกมาเด้โอ้โหเหี้ยตรงมึงไงเหี้ยโอ้ยหลังมึงไงโง่ฆ่ามัน
โอ้ยตกใจสัส
เดี๋ยวมันอยู่กับเพื่อนมันอยู่กับเพื่อนมันอยู่กับเพื่อนอ่ะเรียบร้อย
คุยกันข้าวเพื่อ
เดี๋ยวจบ part ง่ายๆเลยเฮียเฮ้ย win เดียวมึงว่ามันจะมาไหมทางเดิมอ่ะจริงๆเอง
ที่เดิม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 
จริงๆเองไอ้เหี้ย
เฮ้ยระเบิดไฟเหรอ
เออ
นี่มันก็ระเบิดอะไรวะ
มันปะ มันปามันปาระเบิดไฟเข้ามาไม่ใช่ระเบิดดิมันเป็นเหมือนอะไรไม่รู้ปาเข้ามาแล้วมันเป็นสะเก็ดไฟออกอะมาเรียบร้อยเฮ้ยเหลือไอ้เฮียนี่คนเดียว
แต่มันไม่วิ่งวะโอ้เดี๋ยว
ไม่ก็ไม่มีเสียงไงมันจะไม่มีเสียงตีนไงเฮ้ยอ่ามันรู้ตัวแล้วยิงนี่แม่นไงเอ้า
โอ้ย ไอ้เหี้ยช็อตช็อตกูเก็บสี่แม่งอย่างเวอร์ไอ้เหี้ย
เออไอสัตว์จะตายห่าอยู่แล้วแม่งก็ไม่ตายไอ้เฮีย
ไปจะโดนสอดไปเนี่ย
โดนหรอกไอสัตว์เราอย่าไปอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวมันมันรู้ละมันรู้แล้วว่าเราจะ
ที่เดิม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 นะเฮ้ย
มึงโดนไฟเอ้ยมึงโดนยิงเฮียเห็นเลย
แรงจิ๊บหาย
เฮีย
โอ้ยกูเหลืออีกเจ็ดอันกูได้ดาบแล้วไอ้เหี้ย
กูได้ดาบไปแล้ววิหลังกูโอ้โหเฮียเอ้ย
เหี้ยมันจะมีใครเก่งละมั่งรู้หรอใช่ไหม
นี่ไงลูกซองไงเดินอยู่เนี่ยนี่สเต็ปสเต็ป
ฝั่งเราคือ ข้างล่าง มา รอผู้เล่นเพิ่มอยู่ครับ test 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 อะไรอย่างงี้นิ่งกิ๊บนิ่งกิ๊บปืนที่เราจะเล่นก็ไม่ละมาก sniper มาแหมเป็นไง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  มามา มามาให้หมดมาให้หมดมาให้หมดเอ้าไม่มา ที่ต้องยืนอยู่ฝั่งโน้น ผมจะขึ้นมายืนตรงนี้นะครับแล้วก็มาคอยยิง
ใจตรงๆแล้วบีไม่อยากรู้ว่าใครประโยชน์แล้ว
แตก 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 ไม่โดน หลังเข้าเหรอ แตก
โอ้โหตั้งแต่ตอนวันเนี้ยคือ
มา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 
บี
เฮ้ยแล้วไม่มีใครไปยึดฐานเลยเฮ้ย
แล้วเขาถามหนูว่าทำไมต้องร้องไห้ตอนแรกเธอบอกว่าเคลียร์กันจบแล้วไง
ไปครับย้าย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  ไปครับย้าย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  มาให้หมดเลยพวกเหี้ย
เย้ เขาพูดถึงขนาดไหนเขาแค่บอกว่าเอออะไรกินข้าวหรือยังอะไรประมาณนี้
ยังไม่โดน
อ่ะ
ตาย
ทำไมคนอื่นเขา
มา
เดี๋ยวมันจะยิ่ง
พี่เชี่ย
ร้องไห้ทั้งวัน
โอ้ เอ้ย มึงมึง มึง มา มาเถอะกู เก่งมากนะใช่ไหมมึงเก่งมากนะใช่ไหม เก่งกันมากนะใช่ไหม เก่งฮะ เก่งฮะ เก่งฮะ
ไม่รู้
มีอีกไหมมีอีกไหม ดาหน้ากันมาให้หมด มามามา ข้างบนข้างบน ที่ยิงไม่โดน โอ้
บี บีก็ลองบอกไงว่า ว่ามันเป็นแค่การแสดงเฉย เอาหมีถ้าเอาถ้าสมมติคนคนอื่นเขาไม่เป็นนานานะไปสโนว์แมนด้วยกันอย่างเงี้ย เขาโอ้ยหมีนะมันก็แบบ ก็คงจะรู้บ้างไหม
มีคนทะเลาะกันอยู่ข้างนอกนะครับ <laughs>
หมีแต่แต่หมีอะเขาบอกหมีทุกอย่างแต่ว่าเออหมีหมีแต่นั่นคือแล้วอะ เข้าใจ อ่ะถ้าสมมุตินะ
มาจบว้า
เดี๋ยวเขาจะลอง